Showcase Emote The Foreign Emote สุด limited ราชาคำสาปสุคุนะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลค์ด้วย มาผมเริ่มกันที่ท่า emote นะผมนี่กดป้าบให้ก็จะเป็นท่าแบบนี้เลยนะผมอ่าเหมือนท่ากด ulti ของจูสึชีนานิกันเลยนะครับผมปากให้เป็นไง เก๊กหล่อไปหนึ่งทีครับผม <laughs> โอ้อย่างชอบเลยว่ะเข้ากับอวตารพี่มากเลยว่ะไอ้น้องดูดิอ่าแล้วก็ถ้าเรากดครั้งที่สองนะครับผมมันก็จะเป็นท่า World Slash หรือว่าท่าผ่าโลกนั่นเองอืมเป็นไง ท่านี้ไม่มี damage นะผมแต่ว่าเราสามารถฟันใส่ต้นไม้ได้นะผมและถ้าเราฟันใส่ต้นไม้นะผมต้นไม้ก็จะพังเลยนั่นเองนะโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าอย่างตึงนะครับผมเป็นไงเชี่ยโคตรเอานะผมลูกพี่ซันติโน่เราไหนขอพี่ลองฟันอีกทีดิง้างแล้วก็ปาดแล้วโอ้โหอย่างตึงดึงก้านมยมมาเดี๋ยวพี่ลอง เอ็ม วัน ให้ดูนะผมเออหลังจากที่เราใช้ emote นี้นะผม เอ็ม วัน ของเราก็จะเปลี่ยนไปนะผมมีเอฟเฟกต์การปาดนะแล้วก็มี finisher เอ็ม วัน ด้วยนะผมนี่เป็นไงเชี่ยแต่ว่าต้องต่อยให้ finisher นะผมมันถึงจะเข้าท่าแอนิเมชันแบบนี้นะครับเดี๋ยวพี่ลอง World Slash ใส่ต้นไม้ให้ดูนะครับผม สาม สอง หนึ่ง ไปครับผมโอ้โหเป็นไงกระจัดกระจายกลายเป็นเลสโก้แล้วก็เราสามารถใช้ World Slash เนี่ย finisher ได้เหมือนกันนะผมป่าไปเป็นไงเรียบร้อยนะผมเป็นชิ้นกันเลยทีเดียววู้ฮู้โคตรเท่ถ้าน้องๆมองหา game pass หรือกดผลถาวร Blox Fruits แนะนำร้าน Barber Shop ได้เลยครับ